ไม่ได้เคยคิดอ้าวมีค่าเช่าด้วยหรือว่าในแอป มีค่าสาธารณูปโภคค่าน้ำค่าไฟ เป็นวิสาหกิจชุมชน มันมีค่าภาษีด้วยเลยว่าไอ้วิสาหกิจชุมชนนี่ยังไม่ถึง1.8 ล้านเลยของกูก็นึกในใจแต่ก็เตือนสติเราไว้ได้ เดี๋ยวดอกเบี้ยมาอีกแล้วเดี๋ยวดอกเบี้ยเงินต้นมาอีกแล้วถึงเวลาต้องใช้อีกแล้วค่าดอกเบี้ยเงินต้น กูจะซื้อตะกร้าใหม่สักลูกไปเก็บมะนาวอ้าวต้องซื้อสินทรัพย์ใหม่อีก
ครั้งนี้ โดย ท่านอาจารย์บัณฑิตกับทีม Academy ของทางอาจารย์เบิร์ตอาจารย์ดินอาจารย์ดั้มเนี่ยค่ะเรามองว่ามันเป็นศักยภาพที่เหมือนติดอาวุธทางปัญญาค่ะมัน equip พอติดเข้าไปปุ๊บเนี่ยค่ะเราเนี่ยไม่หลงทางค่ะเมื่อก่อนเนี่ยเราเดินอยู่บน ในป่านะคะคือเกษตรเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับมนุษย์ใส่หมวกเนี่ยมันก็เป็นตัวแทนของเกษตรจริงๆเกษตรเนี่ยอยู่บนหัวของพวกเราค่ะเพราะประเทศไทยเนี่ยมันมีเกษตรกรรมเกษตรกรเนี่ยเป็นหลักอยู่แล้วนะคะส่วนตัวของธุรกิจมันเหมือนตัวตนของพวกเราทั้งหมดเนี่ยค่ะ แต่ไอ้ขาของเราทั้งหมดเนี่ยมันยืนอยู่บนเรื่องของชุมชนเรื่องช่วยดูเถอะค่ะช่วยเห็นนะคะว่าโครงการนี้มันดีแม้กระทั่งคุณควรจะมีให้กับลูกหลานชั้นประถมค่ะต้องได้เรียนค่ะอาจจะเป็นครัวเรือนก่อน นะ พอมัธยมค่ะใส่การทำธุรกิจเข้าไปค่ะ แล้วพอมหาลัยค่ะต้องให้ทำเวิร์กช็อปของจริงค่ะ อย่าเรียนเพื่อสอบอย่างเดียวเหมือนที่เราผ่านมาค่ะมันเป็นความเจ็บปวดของประเทศชาติเพราะเราอ่ะกำลังใช้ภาษีของตัวเราเองนะคะพัฒนาธุรกิจให้ชุมชนค่ะ
อืม
แล้วไม่ใช่แค่ตัวนุชด้วยมั่นใจว่าทุกท่านที่นั่งในที่นี้ค่ะ เราอะค่ะวันนี้ ตั้งใจมาเพื่อทำ MOU กับบพท.ค่ะ แต่เป็นสัญญาใจ
โหดแต่ไม่โหด
แต่ เราก้าวข้ามผ่านมาได้ยังไง
แค่ซูมในรถอ่ะ
โดนด่าเลยเหรอ
หนูไปกรุงเทพเนาะ
อืมจ้ะ
เด้งออกเลยพี่
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ถ้าไม่พร้อมจริงๆเพราะว่า คนมีโอกาสอีกเยอะแล้วตอนนั้นอ่ะหนูกำลังเข้าไปในประตู
อืม
เศรษฐีเรือนในค่ะ
ครับพี่ต้า
แล้วหนู เขาคนที่ขอโอกาสอะเยอะมาก หนูก็เลยบอก หนูไม่เอาก็ได้แต่หนูอยากเรียนกับอาจารย์เบิร์ต
เอ้า
ไม่เอาตังค์แต่อยากเรียนกับอาจารย์เบิร์ตหนูบอกว่าที่จริงอ่ะ มันเป็นคำที่แบบจี้ใจเราจี้ปมเราทุกอย่างแม้กระทั่งการเงิน
ครับ อืม
เอาเงินของครอบครัวมาใช้
อืม
ถลุงจนแบบไม่รู้ว่าจะทำยังไง
อืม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 
ถลุงในการลงทุนนะคะไม่ใช่ถลุงไปแบบเสมาเลเทเมาไม่ใช่ค่ะ
อืม อืม
อืม
มันจับผิดตั้งแต่อายุ23จนนี้27
อืม
ครับ
อืม
จนมาเจอโครงการนี้ก็ไปอบรมหลายโครงการมากทั้งทายาทเกษตรกรรมสมาร์ท30,000นู่นนี่นั่นเขาจัดเสร็จเขาปล่อย
ครับพี่
แต่โครงการนี้ ถ้าคุณได้โอกาส ทางทีมงานทางอาจารย์จะไม่ปล่อยมือ จะกุมมือไว้แน่น
อืม อืม
จนแบบว่า เคี่ยวจนแบบถ้ามีไม้ตีตูดได้อะก็คือจะเอาไม้ตีตูดให้ได้เลยค่ะ
อืม
แกจี้ปมหนูก่อนว่า คุณอย่าใช้ความรู้สึก
เนี่ย
คุณต้องเคี้ยวให้เป็นตัวเลขคุณต้องมีแบบแผนคำเนี้ยมันจืดจืดจืดเข้ามาในหัวเรา
นี่ อ่า อ่า
ทำไงดี หนูก็เลยบอกพี่หนูไม่เอาตังค์หนูไม่เอาอะไรสักอย่างหนูอยากจะเรียนเนี่ย
อ่า
ขอเถอะจะไหว้ก็ได้ เดี๋ยวทีมงานติดต่อไปนะคะแล้วทั้งวันหนูก็ร้องไห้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  จนแบบ อีกวันหนึ่ง ถึงจะได้รับคำตอบว่าหนูได้โอกาสนั้นจริงๆ
พวกเราพูดในผมว่านะใจพวกเราเนี่ยดวงเดียวกันหมดเลย ให้ใครขึ้นมาคุยไม่ว่าจะเป็นใครนะ ก็มีความรู้สึกแบบมันภูมิใจ แล้วน้ำตาที่เห็นเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความเสียใจนะ แต่มันเกิดจากความดีใจความปลื้มความ ทุกสิ่งทุกอย่างที่บอกว่ามันเกินความคาดหวังของพวกเรา โดยสรุปนะฮะก็คือเราได้รับ ความรู้
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล ของตัวเราและธุรกิจเราเอง
ครับ
แล้วก็มีโค้ชเก่งๆ โค้ชของเราเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่นักวิชาการ แต่โค้ชของเราเนี่ยมีหัวใจเป็นผู้ประกอบการด้วย ทำให้ ความรู้ กับประสบการณ์เนี่ยมันหล่อหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว
พยายามบอกลูกศิษย์หรือบอกนักเรียนของเราว่าในปัญหามีโอกาส ผมก็เลยชวนอาจารย์บัณฑิตถามว่าแล้วตกลงโอกาสมันคืออะไรอาจารย์อยากเห็นแบบไหน
ผมอยากเห็นทุกท่านนะพูดง่ายๆคือทำไปยิ้มไปมีความสุขนะ คำถามมันง่ายมากเลยเนาะแต่มันตอบไม่ได้
ครับ
มันตอบไม่ได้อาจารย์เบิร์ต
ครับ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วโอ้โหมันกว่าจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับกว่าจะมาออกเป็นเรื่องของคน ของหรือสินค้าและตลาดนะครับ เราต้องมานั่งแกะทีละตัวก่อนว่าตกลงเราจะชาร์จจุดไหนก่อน เพื่อให้มันเกิดผลลัพธ์ที่อาจารย์บัณฑิตอยากเห็นคือมันยิ้มได้ จะเอาคนก่อน จะเอาของก่อน
เงินทุนก็หายไปด้วย ทุกวันนี้ก็บอกให้เราผลิตของเดี๋ยวกล่องมันก็มาอีกแล้วถูกไหม เดี๋ยวแบรนด์มันก็มาอีกแล้ว เคยไหมสวยแต่ขายไม่ได้ แสดงว่าของไม่ตอบอาจารย์เบิร์ต
ใช่ครับแต่ที่ผ่านมาล่ะครับของนำก่อนเนาะนะครับแล้วเราก็มาเจอว่าอาจารย์ก็มีแนวคิดว่าต้องเอาการตลาดนำการผลิต โอ้ใช่
พูดมันง่ายอาจารย์เบิร์ต พูดมันง่าย จำนะฮะระลึกระลึกระลึกเลยนะระลึกระลึกตอนที่เราเล่นบอร์ดเกม ก่อนจะปลูกต้องมีการ์ด ออเดอร์ใช่ไหม ไม่มีการ์ดออเดอร์ปลูกได้ไหม เนี่ยการตลาดนำการผลิตแล้ว
ครับ
ไม่มีออเดอร์มาปลูกได้ไงอาจารย์เบิร์ต
ครับซึ่งถ้าเกิดบอกว่าเราบอกว่าตลาดนำผลิตแล้วทุกคนรู้ทฤษฎีนี้ มันก็รวยกันหมดดิ แล้วทำไมไม่รวยเราก็มาคุยกับอาจารย์บัณฑิตอยู่เอ้าทำไมไม่รวยอาจารย์กูก็เยอะ นะครับอาจารย์ทูบก็
สัญญาณชีพธุรกิจของเราอะชีพจรเป็นอย่างไร มันเบาๆมันมาเป็นจังหวะจังหวะหรือมันมากระตุกเป็นช่วงพายุโหมกระหน่ำช่วงโควิด เมื่อเราแตะไม่ได้ปุ๊บสัญญาณชีพจรที่อาจารย์เบิร์ตมันบอกเนี่ยแตะสัญญาณชีพเราเกิดอาการโรคการเงินนะใช่หรือไม่ มะเร็งไหม มะเร็งสุดๆถูกไหมนั่นแหละที่สิ่งที่อาจารย์เบิร์ตเริ่มเห็นถูกไหมครับ
คือถ้าย้อนกลับไปวันนั้นก่อนว่าทำไมต้องเรื่องนี้ ก็เป็นเพราะว่าเราไม่มีความรู้ชุดนี้ แล้วทีนี้ความรู้ชุดนี้สำหรับอาจารย์เบิร์ตเนาะนะครับแล้วก็คุยกับอาจารย์บัณฑิตคือมันไม่ใช่วิชาการเงิน
ใช่
ทุกคนครับไม่ใช่วิชาการเงินแต่เป็นวิชาการบริหารคุณภาพชีวิต
เดี๋ยวไม่อยากให้เวลาหมดนะฮะ อยากจะให้พูดต่ออีกสักสอง
ขออีกรอบได้ไหมครับธุรกิจปันกัน ธุรกิจปันกัน นี่คือพลังของคนครับ
ถูกต้อง
ความรู้และทักษะนะครับ AI เอาชนะเราได้แต่ว่าหัวใจของคนเอาชนะ
ไม่ได้
AI ได้แต่เขาเอาชนะเราไม่ได้ครับตบมือให้ทุกคนก่อนครับ
นะครับ ที่ ใช่ ครับ หัวใจทุกท่านมาวันนี้หนึ่งคนไม่ได้มีใจเดียวนะท่านแบกคนข้างหลังอีกร้อยร้อยหัวใจมากับท่านด้วยถูกไหม ถูกไหมครับหัวใจของพ่อแม่พี่น้องของท่าน
สังคมที่เราดูแลอยู่ด้วยกันไปรอดและไปรุ่งเราอยากให้เวทีนี้ในการโยนคำถามมาแล้วเราจะฟังครับตอบไม่ได้วันนี้ไม่เป็นไรนะอาจารย์เนาะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะหาคำตอบให้กับทุกท่านที่สำคัญ ผมเชื่อว่ามีคำถามทุกท่านในใจว่าแล้วโครงการจะไปอย่างไรต่อถูกไหม
มีดร.เล้งที่จะ ช่วยวัดมูลค่าของการตลาด ที่เรียกว่า value chain ที่คนสามารถสแกนเข้าไปแล้วรู้ว่าเราแบ่งปันกับชุมชนยังไง เงินในชุมชนเราไปตกที่ไหนบ้าง อย่างเงี้ย เราเตรียมพื้นฐานไว้เพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมคนของท่านให้เหมาะกับการเรียนรู้เนาะเพราะว่าถ้าท่านคนเดียวเรียนรู้คนเดียวเกิดวันหนึ่งท่านสะดุดล้ม มันอาจจะต้องเริ่มใหม่ถูกไหมครับฉะนั้น ภูมิคุ้มกันของธุรกิจท่านท่านต้องรู้ว่ามีใครเป็นกองทัพของท่านนะครับเนาะผมฝากท่านไปทำการบ้านเรื่องนี้ เราก็จะทำการบ้านเรื่องที่ท่านต้องเรียนรู้ต่อที่พี่ลินหามาให้นะครับ
เขียนมาบอกเราท่านอยากแก้เรื่องอะไรเราจะมัดรวมเป็นกลุ่มและแก้ให้ท่านเดี๋ยวนั้นดีไหมนะครับทีนี้ผมอยากผลักไปที่คุณเอครับว่าแล้วหลังจากนี้แค่เรื่องการเงินไม่พอเรื่องการตลาดล่ะเรื่องของการหาการค้าขายเรื่องของ branding เรื่องของความเสี่ยงธุรกิจเรามองกันไว้ไงครับคุณเอครับ
คือผมมองอย่างนี้ว่า เริ่มจากครับที่หลวงพ่อชาสอนเนาะทำเหตุให้ดี ฉะนั้น การทำเหตุให้ดี เราต้องมีความรู้ที่ถูกต้องครับ ความเข้าใจที่ถูกต้อง การตลาดเรื่อง branding marketing มันยากตรงที่มันไม่ใช่1 บวก 1เท่ากับ2เสมอไปครับ การลงทุน ใน marketing branding มันเลยไม่สามารถวัดผลลัพธ์ที่แบบ คาดหวังได้แบบ1บวก1บวก2บวก3บวก4เพราะมันเป็นเรื่องของคนที่มีความรู้สึกที่มันจับต้องไม่ได้ แต่เราสามารถประเมินและตั้งสมมติฐาน เพื่อเข้าถึงเขาได้ นึกถึงเราอะครับ เราซื้อของในฐานะคนซื้อ เราอาจจะมีเหตุผลเรื่องเงินในกระเป๋าว่าราคาเท่านี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ความรู้สึกมันว่าของมันต้องมีมากขึ้น จะเป็นสิ่งที่ท่านใช้ทั้งตรรกะเหตุผลและความรู้สึกมากขึ้น ผมจะต้องทำคอร์สที่อาจจะกำลังคิดแวบขึ้นมาว่าผมต้องมีวิชาเลือก ในบางเรื่องเลย คือเรียนเรื่องนี้เรื่องเดียว เช่น การตั้งคำถามเพื่อให้ได้มาซึ่ง ความต้องการที่แท้จริง ของคนซื้อของผู้บริโภค เพราะหลายครั้งผมมักจะได้ยินที่ ทุกท่านบอกว่าสินค้าท่านไม่เหมาะกับกลุ่มไหน แต่จริงๆมันเป็นสิ่งที่ท่านคิดไปเองนะครับ เราเคยถามเขาจริงๆไหมว่าเขาอยากได้ สินค้าเราไหม บางทีเขาอยากกิน แต่ด้วยรูปแบบมันไม่น่ากินนึกออกไหมครับ กินแล้วติดฟัน กินแล้วเป็นยังไงบางครั้งสิ่งเหล่านี้เราต้องหามันให้เจอ ผมก็เลยคิดว่ามันต้องมีคอร์สพิเศษในการตั้งคำถามในการสืบค้นหาเหตุของผลให้ได้ เราจะได้ ใช้มันในการเรียนเรื่อง branding marketing ให้ลึกขึ้นให้เวลาที่พี่ลินถามว่า persona มันหามายังไงมันหามาอย่างนี้ครับเราจะได้รู้ว่าคนที่ซื้อของเรา ที่เป็นหน้าตาแบบนี้อายุประมาณนี้มีเงินในกระเป๋าเท่านี้เลี้ยงลูกแบบนี้ขับรถรุ่นนี้ ใช้ชีวิตแบบนี้มันจะชัดขึ้น นะครับ